บังเอิญว่าตอนนี้เราเจอแฟนคลับนะไม่น่าเชื่อเลยว่ามีแฟนคลับอยู่ที่สยามของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ อ๋อ
อ๋อ
เลยใช่ไหมเลย
นิ่งนิ่ง เป็นเพื่อนกันมานานหรือยัง
เออ
นานนานอยู่ค่ะ
แล้วค่ะกี่ปีถึงสิบปียัง
ไม่ถึงเดือนค่ะ
น้องคนแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะดาค่ะ
น้ำฝน ดา
ไฟฟ้าค่ะ
ปลายฟ้าเฮ้ยชื่อคล้องกับเพื่อนพี่เลย
ไฟฟ้า เออ
อันนี้ปลายฟ้าอันนี้ปลายอะไร
ปลายปากกาเป็นแบบนักเขียนเดี๋ยวพี่แจกให้คนละร้อยเกมแรกคือเรามีห้านิ้วเราชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วก็ได้ถ้าเกิดตรงกันแค่สองคนในสามเนี่ยเอาไปเลยร้อยหนึ่งก่อน
อ่า โอ้หลับตาไหม
หลับตาแล้วก็แบบพี่นับปุ๊บเราก็ชูเลขอะไรก็ได้หนึ่งสองสามเราจะไม่คิดว่าน้องเตรียมอะไรนะ
หลับตาหลับตา
หลับตาหลับตา
เอ๊ะ
หนึ่งสองสาม ปัจจัยตัวเอง
หุย
อยากจะเตรียมกันมา
เป็นไปได้ยังไง รู้ใจกันขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้จักกันหนึ่งเดือนแท้ๆ
มีเลขตั้งห้าเลข
แต่เขาเลือก
สองสองถ้าเกิดตรงนี่เราจะลองเตรียมอะไรนะ อ่ะเอาไปร้อยหนึ่งก่อนเอาไปแบ่งกันจับน้องแยกก่อนเดี๋ยวน้องโกงเอานี้แค่ชูมือไม่ซ้ายก็ขวาก็พอง่ายๆไม่ซ้ายก็ขวาก็พอนะ
อ่าชูหลับตาด้วยหลับตาหลับตา หลับตานะหลับตาหลับตา
อ่ะหลับตานะหลับตานะหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะของแท้เฮ้ย
อ่ะเอาไปร้อยหนึ่งขอคำถามแบบง่ายๆก่อนว่าพี่ชื่ออะไร
โอเคเตี้ยไปไหมพี่
พี่ชื่อฟิลเฮ้ยพี่ชื่ออะไรฟิลหรืออุ้ม
อ่า เอา เพื่อนเพื่อนยอมให้ตอบไหม
ชัวร์นะ
ชัวร์นะคนนี้ชื่อ
ฟิว
เฮ้ย
ถ้าเกิดเราบอกว่าที่ดูคลิปพี่อ่ะคือคลิปอะไร
เฮ้ย
ให้เลยร้อย
ยากแล้วยากแล้ว
คำต้องห้าม
อ่าคำต้องห้าม
คำต้องห้ามเฮ้ย
แต่ละมื้อแต่ละ day หาแต่แนวมาให้ติง
เอว
ฮะ
ผิดด้าน
พี่ได้เหรอ
ไม่ใช่
คลิปที่พี่ ที่พี่เหมือนอกหักอะค่ะ แล้วพี่
เฮ้ย พี่ไปปอบ
พี่อุ้มก็ไปบอกค่ะ
อ่า
เฮ้ยแล้วก็
อ่า
เศร้า กูบอกแล้วมัน move on move on มึงไม่เชื่อกูวะ
คลิปที่มีคนถามว่าพี่เป็นอะไรกัน
อ่า เฮ้ยเออจ่ามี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 
ดูดูดูเอาเอา
วันนี้เราเลยจะมาตอบเลยว่าพวกเราอ่ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเฮ้ย แสดงว่าคุณรู้ใจผมเนี่ย
เฮ้ยรู้ใจ
ถ้าผมชี้นก
เป็นนกเป็นไม้
ชี้ไม้ ชี้สุ
เป็นหมาเป็นพริก
ชี้ฟ้าเฮ้ยชี้ช้างมา
กะหล่ำปี
โอเคหมดตัวแล้ว
อ่า หมดตัวแล้วไปกลับบ้านดีกว่าเรา
เดี๋ยวเราพูดให้พี่หน่อยว่าอย่าลืมติดตามช่องจุยจุยด้วยนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
อย่าลืมติดตามช่องจุยจุยด้วยนะคะ
เย้
เอาครับ
ขอบคุณค่ะ